สวัสดีครับ โจ Gogiman Classic Car วันนี้เราพามาซื้อ Vespa 50N นะครับ เรามาดูกันครับ 50N กับ 50S แตกต่างกันยังไง ไปกันเลยครับ วันนี้เราอยู่กับพี่เกตมิดไนท์กะลาดนะครับ พี่คันนี้ 50N กับ 50S แตกต่างกันยังไงครับพี่
ก็โดยรวมแล้วเนี่ย 50N กับ 50S เนี่ย มันแทบจะเหมือนกันเลย แต่ว่าจุดต่างของมันเลยอ่ะกล้องตามมาครับ นี่เลยครับ ความพิเศษของเขา จะเป็นชุดล้อ 9 นิ้ว ซึ่งถ้าพูดกันจริงๆ คือในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างหายากครับ ตัวยางเนี่ยครับ หลายท่านถามมาว่า พี่ยาง 9 นิ้วเนี่ยมันจะหาได้เหรอ ผมตอบให้ง่ายๆเลยว่า Shopee Lazada มีหมดครับชุดนี้ ส่วนตัวอื่นเนี่ยครับ ระบบเขาก็จะเหมือนของตัว 50S ทั่วไปเลย อย่างคันนี้เองเนี่ยที่ความจุดเด่นเขาเลยเนี่ยอยู่อย่างตัวไฟเนี่ย ดูที่ไฟได้ครับ เลนไฟเนี่ยหาน้อยมาก ไม่ค่อยจะเจอเลนไฟที่เป็นแถบกั้นอย่างนี้ จะค่อนข้างหายาก ส่วนตัวพวกเบาะเนี่ยครับเบาะยาวตัวนี้ก็จะเป็นเบาะแท้เดิมโรงงาน ซึ่งวิธีดูเบาะแท้เดิมโรงงาน เขาจะมี mark รูนี่ครับ3รูเขาจะมี mark รูอยู่ครับ จะมี3รูด้วยกันตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะสปริงเดิมโรงงานเลย ส่วนตัวนี้ทางเจ้าของเดิมเนี่ยเขาได้อัปเกรดตัวคาบูมานะครับ เป็นคาบูแดดมา เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานกับอัตราที่มันดีขึ้น ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยครับ ขับขี่นิ่มสบายครับ เหมาะกับแม่บ้านหรือว่าสาวๆที่สนใจ อยากจะเล่นเวสป้าครั้งแรก แนะนำตัวนี้เลยครับ 50N เป็นตัวที่น่ารักเหมาะกับสาวๆเลยครับตัวนี้
สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ สามารถติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ ราคาพิเศษครับ สนใจติดต่อโจ้ Gogiman Classic Car ครับ ขอบคุณครับผม